นี่นะ FC ส่งพระมานะแกะยังไม่หมดเลยนี่ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆที่แกะมาก่อนนะนี่แบบนี้นะ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมหูสวยม่วงปี๊ดเลยนะสายเก็บนะ ไม่ควรพลาดนะครับนี่ พระดีปีลึกนะครับปี14นะครับนี่นะ มีทั้งหมดหลายเหรียญนะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5เหรียญตอนนี้นะ นี่แล้วก็มีสมเด็จพุทธจารย์โตนี่นะ นี่ปี16เดี๋ยวยังไม่รู้ประวัติเลยว่าใครปลุกเสกบ้างนะอันนี้เป็นพระแก้วนะครับ นี่ ปราจีนบุรีพ่อเอียเสกแน่นอน15นะครับนี่นะ ไม่น่าใช้มาก แล้วก็อันนี้ นี่วัดกลางท่าข้าม แล้วก็ อันนี้เป็น นี่สองปางเลยหลังเก้าราชการนะครับอันนี้หลวงพ่อกวยปลุกเสกแน่นอนแน่นอนนะครับแน่นอนนี่ประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับแบบนี้นะ แล้วก็มีนี่เสือ3ตัว3เนื้อ นี่หลวงพ่อปานไม่รู้ปีไหนนะผมก็เห็นว่ามันเป็นพระแท้นะก็ซื้อมาก่อนนะครับซื้อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็แล้วก็มีนี่2เหรียญนี่ยังแกะไม่หมดนะไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญนะเนี่ย นี่นะนี่นะนี่ยังมีอีกนะครับสวยสวยทุกเหรียญเลยสวยทุกเหรียญเลยพระบ้านนี้สวยทุกเหรียญนะครับ นี่บางละมุงชลบุรี บางละมุงชลบุรี ยันไม่เหมือนกันด้วยเป็นไงนี่ นี่ นี่ที่ไหนนี่ที่ไหนเดี๋ยว แกะบางละมุงก่อนด้วย แกะบางละมุงก่อนนี่ รู้ไหมรู้ไหมหลวงพ่ออะไรรู้กันไหม นี่นะนี่นะนี่นะนี่ นี่พระครูวิบูลย์นวการนะครับ นี่ในงานนะครับฉลองศาลาการเปรียญ2517นะครับนี่แบบนี้เขาเล่นกันนะเขาเล่นกันนะ นี่มีทั้งหมดกี่เหรียญแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อมี3เหรียญ มี3เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญนี้ อีกเหรียญหนึ่ง นี่ ปี16ครับ แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้ไม่หักนะนี่เดิมเลยเดิมเลยนี่ นี่เดิมเลย เดิมเลยนะครับเดิมเลยนะ นี่เหรียญอะไรเนี่ย นี่ หลวงปู่วันนะครับ นี่จังหวัดอ่างทองนะมีทั้งหมดกี่เหรียญนะผมดูแป๊บหนึ่ง ผมดูแป๊บหนึ่งสวยแชมป์ทุกเหรียญสวยแชมป์ทุกเหรียญม่วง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  บ้านนี้เก็บพระดีมากครับ นี้ ไม่มีพระเกสักองค์เลยบ้านนี้นะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่ สวยทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวก็มีชุดหลังนะครับที่ผมซื้อมาอีกนะครับยังไม่ถึงนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าสวยแค่ไหนนะครับ นี่ นี่นะนี่นะ พระเขาเก็บไว้ดีมากนะครับ นี่ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ ปี21ปี21นะครับ นี่ หลวงปู่วัน เขมกาโบนะครับ นี่นะนี่นะนี่นะ ม่วงปี๊ดเลยม่วงปี๊ดเลยนะมีทั้งหมด5เหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ นี่นี่ม่วงทุกองค์ เป็นไงม่วงทุกองค์อ่ะ ดูแค่นี้กันก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าหากได้อะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนี่ถือว่าสวยมากนะเพิ่งแกะเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเอานี้ไปส่งลูกค้าก่อนนะ ยังไงขอบคุณมากๆครับ